สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยกันนะผมวันนี้ผมอินเลอร์ครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่น Freeway ep ที่สองนะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นสี่แยก อืมอ๋อทุกคนผมลืมบอกไปเอ ถ้ามันถ้าเส้นใหญ่ๆคือมันต้องการไปมากนะ แล้วก็เชื่อมันนี่สีเขียวต้องการมาสีเหลืองก็ ขึ้นสะพานลงสะพานแล้วก็มานี่ สีม่วงต้องการมาสีฟ้าก็ขึ้นมาแล้วก็ลง มาตรงนี้ สีเหลืองต้องการมาสีส้มก็ขึ้นสะพานเหมือนเดิม ก็ลง สีฟ้าต้องการมาสีเขียวเอานี่เออนั่นแหละ โอเค ต่อไปเราก็ทำให้มันเชื่อมกันเลยนี่ก็มานี่ อืมสีส้มต้องไปสีเหลืองตรงนี้แล้วกัน โอเคครบ อันนี้ต้องมาการมาสีเขียว อืม เชื่อมตรงนี้โอเคแล้วก็อินนี่มานี่ ชึบ สีม่วงต้องการมาสามสายเลยทุกคน เอ่ม อันนี้ก็มานี่โอเค แล้วก็อันนี้มาสีเหลือง จะไปสีเขียวตรงนี้แล้วกัน โอเคครบ ต่อไปสีเหลืองต้องการมาสีเขียวกับสี ม่วง ทำไงดี ก็เชื่อมมันตรงนี้แล้วก็ เออ เดี๋ยวดูก่อนนะแล้วก็มาอีกอันหนึ่งนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวลองดูสิ โอเค ต่อไปด่านที่สอง เอ่ม เราทำทางหลักก่อนแล้วกัน อันนี้ แล้วก็มานี่โอ้ค่อยกันอีก ต่อมานี่แล้วก็เออ ขึ้นมานี่แล้วก็ลงนี่ อันนี้ถ้าจะขึ้นมานี่ก็เออ เนี่ย แล้วก็ลงมานี่ โอเคเอาไปสิ โอ้โอเคสองร้อยยี่สิบหก ต่อไปด่านนี้เออสี่แยกการน้ำจัดไป เออแล้วก็ขึ้นชั้นสอง ลงนี้ ชั้นสองแล้วก็มาลงตรงนี้ โอเคแล้วก็ ทำเหมือนเดิมทุกคน เอา ง่ายแล้วก็นี่มานี่ นี่มานี่ แล้วก็ทำทางกับรถนะทุกคน โอเค โอเคสองร้อยหกสิบก็โอเคอยู่นะ ต่อไปอันนี้โอ้ เอ้า ไปไม่ได้โอเคโอเค แล้วก็อันนี้มานี่ เราจะทำทางเดียวนะคน แบบเข้าทางเดียวออกทางเดียว แล้วก็ถ้าต้องมาตรงนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้โอเค แล้วก็ทางออก มาแปะตรงนี้แล้วก็ขึ้น ลง จากนั้นเราก็ทำทางกับรถ ตรงนี้โอเคลองดูสิ โอเค สามร้อยสิบก็โอเคแล้วทุกคน โอ้อันนี้เป็น สี่แยกเหมือนจะเป็นที่ก่อสร้างนะ ใช่ไหม จึ๊บ เอ้ารถติดกัน เอาทำใหม่เลยทุกคน หวังว่ารอบนี้จะไม่ติดแล้วนะ ก็นี่มานี่ นี่มานี่นี่มานี่ ก็มานี่ ก็ทำทางกับรถ โอเค ลองดูสิ โอเค ไปไปด่านต่อไปเอ้าเผลอกดลบ โอเค เอ๊ะอะไรเนี่ยด่านนี้ ผมทำทางข้างบนตรงนี้แล้วกันให้มันไม่เห็นเนาะโอเคเนี่ย ต่อไปเหมือนเดิมเราจะไปเส้น พาไปเส้นที่ใหญ่ที่สุดก่อน ซึ่งอันนี้ก็มาสีเขียว สำเนียงก็ต้องมาสีเขียว แล้วก็สีชมพูต้องการมาสีฟ้าไหมไอ้สีน้ำเงิน แล้วก็ เอ่อ อันนี้ต้องการน่าจะไปสีน้ำเงินนะทุกคน แล้วก็ทำทางเชื่อมกัน เอ่ออันนี้ก็ลงมานี่ เอ่อ ไม่เคยไปสีส้มเลยหรอ สีส้มน้อยโอเค แล้วก็เชื่อมมาสีส้ม เอา ลงโอเค จากนั้นเราขาด แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เชื่อมตรงนี้ โอเคครบแล้วต่อไปสีม่วง อืม นี้ แล้วก็ เออเดี๋ยวนะ ที่สองตรงนี้ เขียนครบแล้วต่อไป อืม สีน้ำเงิน ก็ต้องอ้อมมาตรงนี้ เอ๊ะ อ้อมมาตรงนี้ นั่นแหละ แล้วก็ สองอันนี้ อืมอ้อมมาตรงนี้ แล้วก็ลงนี่ แล้วก็มาเชื่อมนี่ โอเคครบแล้วต่อไป สีชมพูมาตรงนี้ แล้วก็ขาด แล้ว ที่สะพานแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เชื่อม เอ่อ ตรงนี้ แล้วก็เออ มาตรงอ้อมมาตรงนี้ แล้วก็ไปสีฟ้า โอเค แล้วก็ สีส้ม ขาด ออกมาตรงนี้ ต้องการเป็นสีเขียวเหรอ เออ โอเค ไงออกมาสิ โอเคร้อยแปดสิบหกก็ดีอยู่นะทุกคน โอเคยักษ์นี้ เออนี่นี่มานี่นี่มานี่ นี่ก็มานี่มาสีแยกปกติทั่วไปอ่ะ แล้วก็นี่ลงมานี่ แล้วก็นี่ มานี่นี่มานี่ แล้วก็กลับรถ โอเค โอเคสามร้อยเจ็ด ต่อไปอันนี้เดี๋ยวเรา ไปอย่างรวดเร็ว นะทุกคน นี่แล้วก็มานี่ก็มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นสบาย ลงสะพานมาตรงนี้โอเคเอาไปสิ โอเคร้อยสิบสอง เอออะไรเดีย แยก เออ มันใช่แยกหรือเปล่า แต่มันมีอะไรมากมายเลย อะ เอาติดไปไม่ได้ เออมาตรงนี้แล้วก็ เชื่อมมันนี่ นี่ก็เชื่อมมันนี่แล้วก็ทำทางกับรถนะทุกคน เอาสิ ก็โอเคอยู่นะทุกคน ร้อยเก้าสิบเจ็ด โอเคนะ ต่อไปนี้ โอ้เหมือนเดิม ไปตามเส้นหลัก เส้นเส้นใหญ่ๆสีเขียวต้องการมาสีน้ำเงินก็แบบนี้ ก็นี้ต้องการมาสีฟ้าเยอะเลย เออฮะแล้ว ต่อไปเราก็ทำทางเชื่อม แล้วก็มาลงตรงนี้ แล้วก็ไป ลงตรงนี้อีก ต่อไปสีฟ้าต้องการเป็นสี เขียวนี่ แล้วก็ขึ้นสะพาน ลง อันนี้เชื่อมตรงนี้เลย แล้วก็มันต้องการมาสีฟ้า ทำทางกับรถแล้วก็อันนี้ต้องการเป็นสีน้ำเงินก็ตรงนี้โอเคลองดูสิ โอเคสองร้อยหกสิบสาม ต่อไปนี้ ชึบชึบ มาตรงนี้ อิงมานี่อิงมานี่ นี่อิงมานี่ โอเคแล้วก็อีนี่ แล้วก็ทำทางกับรถโอเค เดี๋ยวลองดูหน่อย เอ้า เดี๋ยวลองอีกรอบสิ เอ้า อะไรเดี๋ยวเราทำทางแบบนี้แล้วกันนะ จะได้ง่าย อันนี้ก็มานี่ อันนี้ก็มานี่เอาเราดูสิ โอเคก็ได้นะโอเคเราสี่สิบสาม ต่อไปนี้โอ อะไรเนี่ย นี่ก็มานี่ นี่ก็มานี่ มานี่ แล้วก็ เออ มานี่ ตัด ตรงนี้ แล้วก็ทับทางกับรถ แล้วก็ ทางออกก็มาตรงนี้แล้วก็ทำ ชั้นสอง แล้วก็ลงมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลองดูสิ อุ้ยสี่ร้อยสี่สิบสี่โอเค ดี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  นี่ก็มานี่เหมือนเสียปกติอะทุกคน เราจะรวดเร็วเลยนะ โอ้ยไม่เอาหกสิบโอ้โห ลองใหม่สิ อืมเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวเราทำวงกลมแล้วลองดูสิ จะได้ไหม โอ้ยติดเหมือนเดิมอะ ทำไงดีทุกคน แล้วไม่คือมัน มันขับขับไม่ตรงกันอะ อีบนล่างก็ขับซ้าย ซ้ายขวาก็ขับขวา แล้วมันจะรอดไหมเนี่ย ทำชั้นสองสิ อือฮะลองดู ก็โอเคนะทุกคน ได้แล้ว โอเคร้อยหกสิบห้าแล้วก็ สี่แยกเหมือนเดิม เราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะทุกคน โดยการเพิ่ม speed โอเค สองร้อยห้าสิบหก ต่อไปอันนี้ด่านสุดท้ายละ โอ้สี่แยก โอ้เหมือนเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวเราเพิ่มความเร็ว โอเค ร้อยสิบห้าสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย